อืม อืม สวัสดีครับผมยมถูไถทายนะครับวันนี้วันนี้คนมากิน อะไรครับผมอย่างที่คนเห็นนะครับผม โรตีนะครับวันนี้โรตี นี่นะครับผมก็จะแสบนะครับผมนี่ครับ กะอย่างที่ผมอ่าหายไปนะครับผมกะ มีเวลาถ่ายคลิปนะครับผมแล้วกะ บ่ฮู้ว่าสิถ่ายคลิปหยังลงนะครับผมมื้อนี้กะ กะเลิกงานมากกะย่างผ่านตลาดนะครับผมครับนี่ครับผมย่างผ่านตลาดมากก็เลยแบบ อ่าซื้อโรตีมากินนะครับผมตัวนี้กะเอ่อสั่งให้เขาปาดเรียบร้อยนะครับผมหรือว่าตัดนะครับผม นี่ครับผมบ่ใส่ไข่นะครับผมเพราะว่า ย่านแบบว่าเวลากินนั่นเสียงสิบ่ดังนะครับผมแต่ว่าตัวนี้แบบกรอบนะครับผมกรอบๆนี่ครับผม โรตีก็ซื้อมาด้นนะครับผมแต่ว่า บ่ทันทายนะเพราะว่าก็จัดสากอยู่นะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวไอ้ขอบอกคำใหญ่นะครับเพราะว่ามันสิเข้าปากบ่ได้ นี่ครับแซ่บๆครับ อืม เดี๋ยวขอแบบอ่าใส่มือดีกว่านะเพราะว่าคือแบบใส่ใส่ไม้นี่มันแบบว่ามันลำบากนะครับเพราะว่าอ่าแผ่นมันก็บางโพดนะครับผม นะครับ แซ่บๆครับ เอาสินี่เขาก็ซื้อมาด้วยนะครับแต่ว่า คือมันไม่ทานนะครับผมมันแบบมันแห้งนะครับผมหรือว่ามันแห้งมันมันเหนียวนะครับเพราะว่ามันก็แบบมันโรตีมันก็เริ่มอ่อนนะครับ ซื้อใหม่ๆมันก็กรอบอยู่นะครับผมแบบว่ามันก็ยำเพราะมีเสียงอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ เริ่มบ่มีเสียงเพราะว่ามันก็แบบ <laughs> เขาไปครับ เพราะว่ามันก็แบบมีนมนะครับผมมีนมแบบว่ามันลาดแล้วก็มีแบบว่ามันก็เฮ็ดให้แบบเหนียวๆนะครับผม นี่ครับ อืม แซ่บครับผมแซ่บครับนะครับ นี่ครับ อืม แซ่บดีครับ หมูว่าที่เบิร์ดบอลนะครับผมอ่าซื้อมาหกอันนะครับผม หกอัน นี่ครับ อืม ธรรมดานี่ก็เหนียวนะครับผมว่า ธรรมดานี่สิกรอบแล้วก็เหนียวนะครับผมแต่ว่าคันใส่ไข่นี่คือคันเอาไว้โดนนี่ก็บ่เป็นตากินนะครับเพราะว่ามันสิแบบเป็นเละๆนะครับผมถือนุ่มแล้วมันสิเละนะครับ นี่ครับ อืม ครับ แซ่บนะครับแซ่บอยู่ เดี๋ยวลองตัวนี้นะครับ แซ่บนะครับผม คลิปกะลอยไปนะผมกับแบบว่าบ่อยบ่อยบ่มีลงคลิปลงนะผม ก็เลยแบบ กะถือว่าวันมื้อนี้กะโอกาสว่างนะผมก็เลยแบบถ่ายทุกคนเบิ่งนะครับผมกินโรตีนะครับ ครับ นี่ครับผมหวานๆนะครับผม หวานนะครับ ผมบอกให้ ให้เขาแบบใส่นมไม่หลายนะครับผมนี่ครับผม โรตีอาจสิหวานนะครับผมแต่ว่า คนเบิ่งนี่อาจสิหวานกว่านะครับผม นี่ครับ นะครับ อืมผมอาจจะกินบ่เก่งมาเลยนะครับเพราะว่า เตือนเลยแบบผมเป็นคนแบบกินของหน่อยนะครับผมแต่ก็อิ่มเร็วนะครับ นี่ครับ หวานเลยนะครับผมหวานอยู่ เนี่ยผม นี่มันคนนะครับผม แต่ว่าจะคิดลึกนะผมหนังสีขาว จะ <laughs> กินลึกนะผม ครับ อืม เริ่มคาราเบลครับ สุดยอด ครับ ครับ อืม อืม ครับ แบบนะผม นี่ครับผม อืม ลองครับ แซ่บอยู่ครับผมแซ่บอยู่ อืม นี่กรอบเลยครับผมแต่ว่ากรอบแบบเป็นคืนมาเลย อ่าเขาบอกว่าภายในพอดีว่าคือแบบ อยากกินเนี่ยทุกคนแบบว่าอยากให้มันเห็นมันเสียงดังอยู่ครับแต่ว่าคือโรตีมันกับแบบอ่อนนะครับ แต่ว่าอ่อนมันก็ในแหล่นะครับผม อ่อนในแหล่นะครับครับ อืม ครับผม ครับ อืม แซ่บมากครับแซ่บ อืม เขากินหนักนะครับเพราะว่า อ่าเห็นเห็นเห็นแบบข้อเลือดนะครับผมแล้วตอนนี้แบบข้อในบไหวเลยนะครับ นี่ครับผม แซ่บครับแซ่บอยู่ ผมมุ่งว่าจะกินเบิร์ดบอลนะครับแต่ว่าซื้อมาสามอันนะครับผม อาจจะกินเบิร์ดนะครับแต่ว่าก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันก็แบบ มันเกิดแหวอิ่มนะครับผม ก็เริ่มอิ่มแล้ว อืม ครับ แต่ว่านุ่มนุ่มไอ้นุ่มนี่ร้ายครับผมนี่ครับนุ่มนี่ร้าย ไม่เอามาบริษัทนะครับผม <laughs> ก็เลยแบบบททันใจนะครับผมก็เลยแบบใส่มือดีกว่า ครับ เดี๋ยวผมก็เริ่มอิ่มแล้วนะครับผม กะหลายคนนะครับอยากถามว่าเป็นอย่างผมแบบคลิปเป็นอย่างผมคือหางหายไปด้วยนะครับผมแบบแบบว่า มันมีเวลาดีนะครับผมแบบว่าแจ็คบุ้งว่าเสียคลิปหยังนะครับผม นะครับก็เลยแบบ มันนี่ก็เลยคิดคิดได้นะครับผมก็เลยว่าจากคิโรตี้นะครับผมก็เลยแบบ ย่างพาตลาดมานะครับผมเห็นเขาขายนะครับผมก็เลยแบบ จัดมานะครับผมจัดหกอันนะครับผม แต่ว่าซื้อมาสิบอันคือคือสิบบ่กินเบิร์ดนะครับผม ครับ นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับคลิปก่อนนั้นนะครับผมที่ผมลงไปนะครับผม แปดร้อยวิวนะครับผมแต่ว่าผมแบบภูมิใจแฮงครับผมกะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เขาไปเบิ่งนะครับผมแต่ว่ากดไลค์อาจจะไลค์ก็เม่นนะครับผมแต่ว่าเม่นในทุกคนกะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เขามาคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กดแชร์ไอ้กดไลค์กดแชร์นะครับผมกะขอบคุณทุกคนนะครับผม คลิปนี้ผมว่าสิเบิ่งบอลนะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะแบบ กะขอนะครับผมขอจะสี่ร้อยวิวพอนะครับผม ครับผมกะคลิปนี้ก็พอสำนีก่อนนะครับผมเพราะว่า ผมกะแบบมันก็เริ่มอิ่มแล้วนะครับผมแบบมันก็เริ่มอิ่มแล้วซื้อมา หกนะครับผมหกอันนะครับผมแต่ว่าให้เขาปาดให้นะครับผมให้เขาปาดใส่ ถาดหน่อยมากนะครับผมก็เลยแบบ มันก็อิ่มเลยนะครับผมเพราะว่ามันก็มีนุ่มมีอย่างนะครับผมกะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เขาเบิ่งคลิปก่อนนั้นๆนะครับผมกะขอบคุณทุกคนอีกทีนะครับผม อ่าขอบคุณทุกคนที่เม่นนะครับผมเม่นแล้วก็กดไลค์นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมหรือว่าคลิปกินลูกศิษย์นะครับผม เอ่อกินเอ่อมาม่าเกาหลีนะครับผม ครับผมกะ พยายามผมไปคลิปยังกะคอมเมนต์มาได้นะครับผม อ่านะครับผมกะขอบคุณทุกคนนะครับผมผมกะขอบคุณทุกคนเอ้ยขอบคุณที่คอมเมนต์นะครับผมให้ปรับมุมกล้องนะครับผมหรือว่าให้กำลังใจผมนะครับผมกะขอบคุณอีนะครับผม ผมกะแบบพยายามนะครับผมพยายามที่เซตคลิปต่อไปเรื่อยนะครับผม กะขอบคุณทุกคนที่เขามาอ่าผู้ติดตามนะครับผมผู้ติดตามใหม่กะไลน์นะครับผม กะขอบคุณทุกคนนะครับผม คลิปหน้าอยากให้ผมมีคลิปยังกะคอมเมนต์มาได้นะครับผมคลิปนี้กะพอส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย